ปูแบล็คเฮดย้อนโมเมนต์หวานกับนุกซี่แฟนสาวผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคิดถึงค่ะต้องบอกว่าร่วมเดือนแล้วค่ะการจากไปด้วยโรคมะเร็งของนุกซี่แฟนสาวของปูแบล็คเฮดจนถึงทุกวันนี้ยังคงนึกถึงอยู่เสมอรวมถึงยังกล่าวว่าไม่มีคืนไหนที่หลับตาเต็มตื่นพร้อมทั้งยังโพสต์เรื่องราวและโมเมนต์ที่เคยทำร่วมกันตลอดเวลานับเป็นหลายปีที่อยู่ด้วยกันค่ะล่าสุดรายงานว่าปูแบล็คเฮดออกมาโพสต์ภาพย้อนความคิดถึงถึงแฟนสาวอย่างนุกซี่พร้อมทั้งเขียนข้อความสุดซึ้งโดยบอกเอาไว้ว่าอรรถรสของการดื่มกาแฟในทุกๆเช้าคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคืนอีกหนึ่งวันที่ยังหลับไม่ลงคิดถึงมากจริงนะหนู #นุกซี่กับพี่ปูนอกจากนี้ยังโพสต์อีกแคปชั่นว่าอยู่บนนั้นเป็นยังไงบ้างคะแวะมาหากันบ้างนะที่บ้านเราเหงามากคิดถึงนะคะพร้อมกับติด #นุกซี่กับพี่ปูเป็นงี้ทุกเช้าเลยยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณปูด้วยค่ะ